ไปไหน
นี่
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ลูกชิ้นเพียนนี้
ทำอะไรกันอันนี้ทำทำกินใช่ไหม
ใช่
ออเดอร์ส่งลูกค้า ที่เหลือทำกินโอ้ยกำไรอยู่นี่เอง <laughs> กำไรอยู่นี่เองนี่ อร่อยไหมน้องม่อน
อร่อยไหม
เออ
น้องก็อร่อยไหม
เออ
อาป้องอร่อยไหม
อะไร
ลูกชิ้นเราสุกแล้ว ออเดอร์ออเดอร์ ออเดอร์คนแรกนะคะ คนแรกนี่ลูกชิ้นของเรา สุกเรียบร้อยแล้วหอมห่วยห่วยค่ะหอมห่วยห่วย ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรนะคะ
มาเกลือ
น้ำจิ้มเราก็ทำสดใหม่นะทุกวันนะคะ ทำสดใหม่ทุกวันโอ้ยเบิ่งกัน ผู้ใดอยากแน่ ใครหิวยกมือขึ้น
เย้
เย่
อะเย้
มันดีไม่ให้
อามันอามันหิวไหม
แม่ เออแล้วมาเลย
ไว้ก่อนสักหน่อยก่อนออเดอร์คนแรกออเดอร์คนแรกคือน้องม่อนนะคะ อันนี้ที่เฮ็ดไปฝาก ฝากผู้เฒ่า โอ้ยจะกำไรอยู่ใสทุนอยู่ใสเด้อบาทนี่ <laughs> เอาไปให้ อัน พ่อกับแม่กินซะก่อน เปิดร้านไหม วันนี้น้องน้องชายมาก็เลยจะฝากน้องชายไปให้พ่อกับแม่นะคะก็เลย ตอนนี้น้องน้องน้อง จับยกขึ้น
น้องเกลือน้องไปไว้ข้าง
อันนี้ไม่ได้ใช้ของลูกค้านะคะจะเอาไปให้พ่อกับแม่
น้องเกลือ
โอ้เอาน้องออกเอาน้องออก
เอาไปไว้นู่นเอาไปเอาไปขังไว้ก่อนเดี๋ยวหาข้าวให้น้องกิน
น้องม่อนครับ น้องม่อนมาเลือกเอาน้องจะน้องม่อนจะเอาอะไร
น้องเกลือน้องม่อนเหยียบอะไร
โอ้ยน้องม่อนเหยียบอะไรโอ้ยลุกขึ้นไปล้างขาเลย พี่ป๋อง พี่ป๋องเดี๋ยวครับเดี๋ยวได้กินครับ
เดี๋ยวกินไรก็มูแล้วแม่มาบ้านแม่
กำไรกับยูน้ำลูกนี่ล่ะ กำไรกับยูน้ำลูกน้ำหลาน มีโชคครับมีโชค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 หิวแล้วมีโชคหิวแล้ว
เดี๋ยวหาข้าวกิน
เอามีดออกเอามีดออก
เอาหาข้าวกินเนอะ
หาข้าวกินก่อนเอาข้าวกินก่อน ทำอะไรเลิฟ นี่คุณทำอะไร ฮะ คุณทำอะไรเลิฟโอ้ยบักคุณไส้แอวเง่าขาอ่อน พ่อขาเลิฟลี่ คุณทำอะไรนั่น
ลูกชิ้นนอนกินมาแล้วครับ
คงจะเป็นเหมือนแม่แฉกว่าลูกชิ้นนอนกินใช่ไหม เขาลูกชิ้นเดินกินก็ยืนกินเราลูกชิ้นนอนกินและเดินกินครับ โอ้ยพ่อค้าเอ้ยจะมาฉีข้านแท้นอ พ่อค้า ไปขายลูกชิ้น ไปขายลูกชิ้นเลย ขายลูกชิ้นขายลูกชิ้น อาทีอยู่ไหมอ่ะพิมน้องทีอยู่ไหมน้องทีเอ้ย หารับออเดอร์ แบ่งกินนะคะของพี่สุขใจก็จะแบ่งให้น้องม่อนกับน้องที นะคะ พ่อค้า ลุกขึ้นขายลูกชิ้นด้วย เอาถ้วยมาใส่เอาเลย ได้ยินไหม มีค่ะแม่ เอา จาน โมดะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้เอามาใส่เลยไม่ต้องใส่ถุง เปลืองถุงโก พูดไม่ค่าย่านเปลืองถุง <laughs> พ่อค้าย่านเปลืองถุงอีก พ่อค้าย่านเปลืองถุงครับ <laughs> พ่อค้าย่านเปลืองถุงครับโอ้ย พ่อค้ายังมาขาอ่อนแท้ ตึม โอ้ยคุณชายเอ้ยคุณชาย เอานอนนอนดิ้นอยู่นั่นแหละดิ้นอยู่นั่นแหละ ถาดนี้ ถาดนี้ท่านจะเอาไปไหนเอ่ย
เอาไปบ้าน
ถาดนี้จะเอาไปบ้านค่ะพี่น้องเอ้ย ออเดอร์ออเดอร์ส่งลูกค้าอยู่นี่นะคะออเดอร์ส่งลูกค้าอยู่นี่ นี่ อันนั้นจะเอากลับบ้านพอดีน้องมาก็จะฝากน้องเอากลับไปให้พ่อกับแม่ให้เพิ่นซีมเบิงให้เพิ่นว่ากิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้อว่าใส่
อ้วน อยากอยากรู้อ่ะอ้วน
มามานับเอาจะแบ่งให้น้องทีอยู่นี่ไหม
ดูเยอะ
เออเออโทรบอกน้องทีมาเอาของเร็ว
โอ้ยเลยเนอะ
เออ
เอาถวยมาใหญ่น้อง
โมเฮย โมเฮยพงเนียงละอ้อโม
ไปเรียน
โมโย
เด็กน้อยไปโรงเรียนค่ะ
เออเด็กน้อยไปโรงเรียนมาค่ะออเดอร์นะคะออเดอร์จากคุณพี่สุขใจ
ขอบคุณค่ะ
สามร้อยคะแนนนะคะก็แบ่งให้น้องทีกับน้องม่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะน้องมดสวัสดีค่ะก่อน
อ่ะน้องม่อน
นักเรียนไปโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ครับ
มา สามร้อยคะแนนก็คนละร้อยห้าสิบคะแนนเอาเลือกเอาเลย
เลือกกี่ไม้ ก็นับไปดิ
โอ
อันนี้ไม้ละหาดิ
้ อ่า
สองวันละสิบยี่สิบนะเนี่ยเองนะ
แม่ อยากกิน
อ่า
แม่อยากกิน
โอ้น้องอยากกินโอ้น้องอยากกินเดี๋ยวลูก
สี่สิบ
ไปเอาเงินมาซื้อเลยไป
เออ
อืม อากินลูกชิ้น
ร้อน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 สดใหม่ๆข้างบนก็ได้อีกค่ะ
อ่ะดูดูทมทม
อันนี้กี่บาท
สิบค่ะ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
อ่า ให้ลูกค้าเลือกเองตามใจชอบนะคะ <laughs>
มีอีกไหม
มีอีกไหม
ลองลองดูมันเอามามันไปเล่นสไลเดอร์
เอาเกลือ เอออันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เออ เออ
อร่อยทุกอันแหละ
นี่อันนี้เอ็ม
อันไหนอร่อยทุก
เออ
ดู
อันแหละ
อร่อย
หนูอร่อย
<laughs>
นี่กิเสียบโดก็หรอ
ก็เอาตัวเองเอาแล้วเนาะ <laughs>
อืม
โอ้ยลูกค้าคอย
ก็เกิดละ
อ่าลูกค้าลูกค้าหมูไก่ย่อจ้ออยู่ข้างล่างนะคะ
จ้าไก่โจ้ไม่เอาขึ้นมาเดี๋ยวยาให้เด็กๆ
โอ้ก็เอาวะโอ้
ขอบคุณค่ะที่ให้เลือกบริการขนาดนี้ค่ะเลือกบริการเท่าไหร่แล้วนี่
โอ้ยเอาโจ๊กให้หน่อย
อ่าไอ้โจ้ให้เลยอยากอยากได้โจ้เหมือนกัน สิทธิพิเศษนะคะก็ให้เลือกสาม
สาม
อ้าวเจ้ามาเบิ้งลูก
จิ้มเนื้อแดงแน่
ลูกค้าลูกค้าจะโกงแม่ค้าแล้ว ลูกค้าจะโกงแม่ค้าแล้วอ้าวตักเอาน้ำจิ้มตักน้ำจิ้มปิดหม้อด้วยเว้ยเอาไว้งุ้มไว้นั้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้น้ำจิ้มมัน
นี่งุ้มนี่
เป็นอะไรเลยว่ะ
นี่
อุ้ยเราไปซื้อเก็ตไหมกู
มันยังไม่เห็น
เออยาย
โอ้ลงทุนเท่าไหร่มึงมาลงทุนเท่าไหร่นี่แม่ค้านี่
แต่ว่าคนสิบอายุคือกันล่ะเนี่ย
เออลงทุนเท่าไหร่นี่
ยังซี่แหละมันมาต้องก้ม
เราพันเลยนะ
ฮะ ไม่อันนั้นมัน
โอนนะ
ทะเบียนรถตูตัวเออ
ยังทะเบียนรถ
เขาเขียนเลขทะเบียนรถลงนั้นเขาจะมาส่ง
ยองปี
อืม
เปียไอ้
อาลานสิมีสิบบาทแล้วนะ
ยาไม่เหมือนมา
เชิญตีพูนมาแต่สตึก
หยิบจะเล่นมาใหม่
เท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ ลูกค้าบ้านใกล้เคียงนะคะลูกค้าบ้านใกล้เคียง
อ้วนมึงเอาอะไรเป็นที่นอนไอ้อ้วน
ฮะ
ไม่ต้องหลายเลยไม่ต้องเอาหลายเลยไม่ต้อง
อ้วนเองเอาไม้ไอ้นั่นดิ
มือใหม่
ไม่อะไรเนี่ย
เรามอเราเยอะระยะนะคือ
ฮะเป็นยังไงอร่อยไหมมึงห้ามพูดว่าไม่อร่อยโอ้ยว้า กล้องกู
บอก ไม่ไม่ไม่มัน
อะไร
เออ เออแค่นั้นพอ
เข้ม สองสาม
เมื่อวานเมื่อวานเขาว่าเปรี้ยววันนี้เกือบเค็ม แต่ละมือกระซ้างมันขอให้ตะหมด
แล้วแล้วมาซื้อน้ำจิ้มแบบถุงเลย
ไม่น้ำจิ้มแบบถุงมัน
มันหาซื้อกินได้นะ
อันนี้แหละจัง
เออ
อันนี้มันเอ็ม
ซี่แหละ จังซี่แหละ
มันโอ้
อันนี้
เฮ็ดให้ลูกค้าเขาติเขาจะเฮ็ดถือ
พี่แซ่บบ่แซ่บกระซ้างหัวมันวะ
ถ้าจะมาจิ้มเข้าไปแล้วมันเขาท้องแซ่บเบิด
เออ
แต่เหลือ
เดี๋ยวน้องจะพอพอเอารถไปใส่
เออ ไปแล้วไปแล้วลูกค้า
นะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้าวี ไอ พีเรา คนแรกเลยคนแรก
วันหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะคะ
หรือวันหลังจะว่าอุดหนุนใหม่ค่ะ จันทร์อังคารเท่านั้นนะคะ อาทิตย์หนึ่งได้กินสองวัน เอาเอาลูกค้าซิมไปตั้งแต่ในบ้านล่ะค่ะ
ลืมดู
ลืมลูกเด้อ
ลืมลูกลูกกลับบ้าน กลับบ้านเลย
มันแรงลงซื้อเพื่อนก็
กลับบ้านเลยกลับบ้านกลับบ้านโอ้ยแม่ค้าจังไหนบุญไหวถึงเส้นนี้ เอาออกไปหาสู้กินเลยตัวนั้น
เลิกเลิกเลิก เลิกเลิก
พ่อค้า พ่อค้าครับ แม่ค้ามือใหม่นะคะอาจจะวุ่นวายสักหน่อยเนาะ เมื่อวานน้องจ๋อยก็ได้แล้วนะคะ เมื่อวานน้องจ๋อยพี่นิสรัตน์ก็สั่งให้แล้ว วันนี้ก็ของพี่ สุขใจก็แบ่งน้องทีกับน้องม่อนนะคะ คนละ ร้อยห้าสิบคะแนนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดเตรียมส่งออเดอร์นะคะ พอคลิปนี้ออกไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะ ไลฟ์สดหรือทำเป็นคลิปนะคะ คลิปหน้านะคะ เราก็จะไปส่ง อีกนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณนะคะ แม่ๆที่เข้ามา กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love เราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ